ยังจำได้ไหมคนชื่อแจ็คหม่า หลายคนบอกโอ้โหคิดถึงมากเพราะไม่ได้เจอกันไม่นี่ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วนะครับคงจะจำกันได้นะครับครั้งที่ถือว่าเป็นระเบิดลูกใหญ่ในชีวิตของแจ็คหม่าก็คือการที่เขาได้มีการปรากฏตัวนะครับก่อนที่จะมีการ
ค่ะ
IPO Ant Group นั่นเองนะครับ23 ตุลาคมก็เกือบจะ1ปีก็คือ1ปีหย่อนไป2วันนี้นะฮะได้มีการออกมาและส่วนหนึ่งก็คือการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลจีนกันด้วยหลังจากนั้นตัวเขาก็หายจากหน้าสื่อไประยะใหญ่จนกระทั่งกุมภาพันธ์ครับปรากฏภาพออกมาเป็นเวลาสั้นๆจำได้ไหมฮะด้านหลังเป็นหินแกรนิตสีเทาๆออกมาพูดไม่กี่ประโยคจากนั้นก็หายไปจากนั้นทางด้าน Alibaba เองนะครับก็เผชิญกับวิบากกรรมหลากหลายประการรวมถึงกรณีที่บอกทำผิดกฎหมายการผูกขาดกันด้วยเสียเงินไปณเวลานั้น 2,800 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าใหญ่เป็นประวัติการณ์ที่ทางการจีนมีการปรับบริษัทใหญ่ไปด้วยแต่ว่าล่าสุดนี้แจ็คหม่านะครับกลับมาปรากฏออกมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรายงานข่าวบอกแบบนี้ครับบอกว่าณเวลานี้แจ็คหม่าและเพื่อนๆของเขากำลังไปดูงานไปดูธุรกิจหลากหลายในภูมิภาคยุโรปและไปดูธุรกิจการเกษตรที่สเปนกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันบ้างครับว่ารายละเอียดนั้นเนี่ยอ้างอิงมาจากรายงานข่าวของ Bloomberg ซึ่งก็อ้างอิงมาจากหนังสือพิมพ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นสื่อใหญ่ของฮ่องกงก็คือ South China Morning Post ซึ่งณเวลานี้ส่วนหนึ่งเลยผู้ถือหุ้นก็คือ Alibaba Group นั่นเองนะครับรายงานบอกตอนนี้แจ็คหม่าตอนนี้อายุ 57 ปีไปแล้วดูงานนะครับเดินสายในทัวร์ยุโรปนะครับประชุมทางธุรกิจดูงานทางด้านของอุตสาหกรรมการเกษตรและก็เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมในสเปนกันด้วยในขณะที่สถานีโทรทัศน์ CNBC นะครับบอกว่าแหล่งข่าวที่ขอที่จะไม่เปิดเผยชื่อบอกมาเขาเดินทางไปที่สเปนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับเพื่อนๆก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็หุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับพักผ่อนบนเรือสำราญก่อนที่จะไปดูงานทางธุรกิจกันด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสอบถามไปนะครับที่ทางด้านของ Alibaba กับมูลนิธิของแจ็คหม่ายังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะครับอย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของหม่าในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะครับโดยที่เขาก็เงียบหายกันไปอย่างที่ได้บอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย officially นะฮะอย่างที่แบบได้เห็นแบบเป็นใหญ่เป็นโตนะฮะณเวลานั้นก็23 ตุลาคมกันด้วยโดยที่หลังจากนั้นรัฐบาลจีนก็เข้าไปตรวจสอบกำกับดูแลตั้งแต่กรณีการเตรียมการ IPO ของ Ant Group กันด้วยนะครับท้ายที่สุด IPO ในครั้งนั้นก็ต้องพับฐานกันไปเพราะรัฐบาลจีนสั่งระงับหลังจากนั้นวิบากกรรมต่อมาก็คือเริ่มการถูกสอบสวนในข้อหาผูกขาดทางการตลาดโดนสั่งปรับเงินไปอย่างที่ได้บอกนะครับ 2,800 ล้านเหรียญสหรัฐคำนวณเป็นเงินไทยแล้วจะเป็นลมครับ 88,000 ล้านบาทกันเลยบลูมเบิร์กรายงานนะครับบอกการปรากฏตัวของแจ็คหม่าในครั้งนี้เป็นสัญญาณบวกนะครับบ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับทางการจีนตอนนี้น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งไปแล้วนะครับแน่นอนครับว่าตลาดหุ้นเองนะครับก็คือหุ้นของ Alibaba ที่ list เอาไว้ที่ฮ่องกงเมื่อวานตอบรับข่าวนี้เป็นอย่างดีเลยเพราะพุ่งขึ้นไป 9.2% อันนี้สูงสุดเลยนะฮะก่อนที่จะมาปิดตัวไปที่บวก 6.6% กันด้วยนะครับโดยที่ถือได้ว่าครั้งนี้เป็นการขยับนะครับสูงขึ้นเลยนะครับ มากๆสำหรับในเดือนนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่าณเวลานี้ขยับขึ้นรวมกันแล้วประมาณ 30% ด้วยกันอ่ะทีนี้ทางด้านของ ทาริก เดนินสันเป็นผู้จัดการกองทุนความมั่งคั่ง GFM Asset Management แสดงความคิดเห็นกับสถานีโทรทัศน์ CNBC นะครับบอกการปรากฏตัวในครั้งนี้ได้แสดงเห็นถึงความสำคัญของแจ็คหม่านะครับที่มีต่อผู้ถือหุ้นมีความหมายว่าพอปรากฏตัวปั๊บตลาดตอบรับดีทันทีเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับว่าการที่มาเนี่ยไม่ได้เงียบในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้กลับมาในครั้งนี้ทำให้ราคาหุ้นพุ่งสูงเกือบ 10% ก็คือ 9.2% นั่นเองทีนี้นอกเหนือไปจากการปรากฏตัวของแจ็คหม่านะครับในครั้งนี้แล้วเนี่ยหุ้นของ Alibaba ยังได้อีกหนึ่งแรงหนุนกันด้วยก็คือทางบริษัทเขาเองได้มีการเปิดตัวระบบประมวลผลแล้วก็ชิปตัวใหม่ออกแบบเองครับครั้งนี้มีชื่อว่ายี่เถียน710ครับซึ่งชิปตัวนี้ Alibaba ระบุแบบนี้จะทำให้เทคโนโลยี Cloud Computing มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับอ่ะก็อย่างน้อยที่สุดก็ต้องดูก้าวต่อไปนะครับว่าในแง่ของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูดีขึ้นแล้วก็ความมึนตึงที่เดินหน้ามาเกือบๆจะ1ปีนั้นเนี่ยจะคลี่คลายไปในทิศทางใดและจะพุ่งไปสู่จุดใดกันแน่นะครับท่ามกลางนโยบายของสีจิ้นผิง Common Prosperity ศึกนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ